โอเคนะครับ เจอใน part สองนะ ตอนนี้ไวมากนะ part สองติดหนึ่งกับจรวดนะครับ แต่ว่า อ่าติดหนึ่งกับจรวดนี่อัดหนึ่งกับจรวดนะครับ แต่ว่าลงนี้อาจจะเต่านะ หรือว่าหอยทากก็พอได้นะครับ อาจจะหอยทากนะครับ การลงคลิปแต่ละทีนี่นะนี่คือทางอะไรครับ ไม่ทางไปไหนครับ ทางถู ทางทางสู่สวรรค์ไหมครับ อ่า เรามาเล่น นี่เกมนะฮะ ที่มีชื่อว่าไอสัตว์ ที่มีชื่อว่า MiniGame ทำส้นตีนเลยครับกูเล่นอะไรเนี่ย ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขึ้นมาแล้วนะครับมีการวิ่งมาถอนนะกูลงก่อนกูลงก่อนไอสัตว์เอ้ย เออฮะ bye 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 และตอนนี้นะครับผมก็อ่านักข่าวนะตอนนี้นะครับจากรายการ อาร์ บี เอส อาร์ เอส บี นะครับ RisibleHD นะครับก็ตอนนี้มาทำข่าวนะฮะไม่เนื่องว่าตอนนี้นะเป็น ชายคนหนึ่งนะโดนธนูปักที่ขาไอ้ขาขับขับขับพ่องครับโดนปักที่หัวไหล่นะครับมันหัวไหล่ตรงไหนวะตรงพุงนะครับพุงนะครับ พุงกระท้องมึงนั่นแหละเออ ครับแล้วธนูก็หายไปนะครับเนื่องจากเขามองหน้าผมนะครับทำให้ธนูหายไปแล้วก็คนไม่มีนะครับตอนนี้ผมเล่นดีกว่า เออ เริ่มไม่ไหวละ อือหือแม่งเล่นหมดครับทิ้งกูโดดเดี่ยวกับความเหงา โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล ลมพัดลมเอ ออกไม่ได้แล้ว ทำไรครับผมจะออกไปทำข่าวก่อนนะครับ เอาครับแล้วตอนนี้ นักข่าวของ อาร์ เอส บี นะฮะตอนนี้จะมาทำข่าวนะฮะเนื่องจากตรงนี้นะเป็นก้อนหิมะใหญ่นะครับเป็นก้อนขี้นะฮะของ อ่าใครไม่รู้นะครับ ก้อนเหี้ยอะไรวะก้อนหิมะนะครับ นะครับตอนนี้รายการ ซี เอ็น เอ็น นะครับพบประชาชนนะครับตอนนี้คุณเป็นไงบ้างครับอ่าอ่า คุณคุณคุณครับคุณครับอ่าแล้วตอนนี้ครับคุณรู้จักผมไหมครับ ผมนะครับผมผมเคยมาเคยมาถ่ายรายการนี้นานนะครับอะไรครับมีอะไรครับ ไลน์ไลน์ไลน์ ไลน์ มีการลีน่าไหมการีน่าคืออะไรครับผมเลยโง่นะผมรู้นะครับไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี แล้วมึงมึงมึงทำไม มึงรู้จักกูไหมครับ รู้จักผมไหมครับผมผมนี่ครับรถถังฝั่งทนเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละ รู้จักผมไหมครับ ตอนนี้นะครับเขาได้ทำการมองหน้าครับ ท้องไอสัตว์ มึงชิปทำไมครับ ดีดีเดี๋ยวเขาจะบอกเขาละดีดี อ่า ตอนนี้ อัดคลิปนะครับเราจะบอกเขานะครับ อ่า อึ้งเลยดิสัตว์เออแม่งแม่งแม่งออกหน้ากล้องครับอย่าออกกล้องครับอย่าออกครับอย่าออกครับ พอละ ครับ เออกูไม่โปรโมทแล้วขี้เกียจมึงมึงรู้จักกูไปดูเองนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไอ้ไอ้สัตว์นี่โปรโมทโปรโมทโปรโมทอีกแล้วเออกูขี้เกียจโปรโมทกูไปละ กูไม่อยากคุยกับพวกมึงละ ครับสนใจเล่นไหมครับเล่นไหมครับเล่นไหมครับ ที่แน่เล่นไหมครับ เล่นไหมครับนี่ต้องต้องเป็นคนสุภาพไงเออที่จริงไอสัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยประมาณนี้นะครับส่วนจริงเนี่ยแต่ว่าพูดในเกมไม่ครับครับครับไปงั้นแหละเออ อ่าเล่นด้วยเล่นด้วยครับโดดไปเลยโดดไปเลยโดดไปเลยบ๊ายบายไอสัตว์ เล่นด้วย อ่าสี่คนนะครับ และแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์ที่แม่งต้องมาฆ่ากูคนแรกนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับจะบอกว่าผมอัดคลิปนะครับ ผมอัดคลิปแล้วทุกคนก็จะตามมาฆ่าผมนะครับผมจะตายในสองวินะครับแต่ผู้คนดูนะครับ ผมอัดคลิปอย่าฆ่าผมนะนะครับฆ่าฆ่าฆ่าตัวฆ่าตัวคอละข้างเนี่ยไม่รู้ผมเอามามานะครับ อืมเนื่องจากเป็นคนที่พิมพ์ พิมพ์อะไรไม่ค่อยจะเก่งนะครับอืมนั่นแหละนั่นคือประเด็นหลักนะครับ อ่าอ่าอันนี้มึงฆ่ากูคนแรกครับใครฆ่ากูคนแรกกูแช่งนะครับ กูแช่งก็รวยนะครับโอ้ถุย ครับแล้วตอนนี้ กูว่าละกูว่าละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้ว กูเงิบเลยสัตว์บอกแล้วครับ เห็นไหมครับผมจะอัดคลิปแม่งสองวิกูตายนะฮะเออเป็นอะไรที่แจ่มจะแดมแจ่มว้าวนะบัดนาวเลยนะฮะเออ มึงตายไหมครับอ๋อก็ตายนะฮะเป็นไงครับเป็นแล้วครับ หรือว่าตัวเองกะเลยนะฮะอ๋อมันน่าเชื่อจริงนะครับ นี่คือหมวดความรู้นะครับ สาระมีอยู่จริงเอออันนั้นมันมีรายการแล้วเนาะนะ สาระก็มีนะมีรายการหรือเปล่าวะกูไม่รู้นะครับพูดเป็นไงละเออ สาระมันก็มีเออกูกูตั้งเนี้ยเออ ยินดีต้อนรับสู่ Cosmo Network อ่า Skywars นะครับนี่อ่านภาษาอังกฤษได้แม่งเก่งครับใครไม่อ่านได้ควายแล้วเออ มินิเกมเอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าใช้ไอเทมบนเกาะครับ กูรู้นะครับ ทีมอย่างจำกัดนำไป craft เพื่อใช้ในการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับเกือบอ่านไม่ออกนะครับผู้ที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะอันนั้นก็รู้นะครับคงกูคงไม่ตายแล้วตายก่อนแล้วกูชนะนะครับทิปทิปคืออ่า snowball นะครับสามารถทำลายระเบิดได้เอ่อทำลายล้างได้สี่คูณสี่บล็อกนะครับนี่ครับคือ snowball นะครับมันบอกนี่ว่าแมลงสาบนะครับไม่ใช่นะ รู้สึกว่าดึกขึ้นดึกขึ้นกูเริ่มพูดมากนะครับ เออแตกต่างจากตอนเช้านะตอนเช้านี่อยากหลับนะครับ เป็นที่อะไรไม่รู้นะครับ ตอนกลางคืนนี่แม่งอยากเล่นเกมตอนเช้าอยากหลับนะ มันใส่จะเป็นค้างคาวนะ เฮ้ยบ่นคนเดียวมานานละ กูรอคนเนี่ย นายครับ นาย นาย นายเป็นอะไรตายครับ นาย นาย นายช่วยบอกได้ไหมครับ ไอ้ไม่ยิงครับ กูไม่คุยด้วยอะยิง นะครับผมมาดูมุมนี้ครับ เป็นมุมของ อ่า สกายวอลนะครับหนึ่งคนหนึ่ง top kill นะครับ เป็นคนที่ kill เยอะที่สุดครับ หนึ่งในนี้อาจจะมีผมก็ได้นะครับ นี่ครับผม เออไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า อาจจะมีผมนะครับ แต่แต่เลื่อนเลื่อนไปอีกนิด อาจจะมี อาจจะมี อ่า แถวแรกอาจจะไม่มีนะครับ แถวแถวสอง แถวสอง แถวสองก็ไม่มีนะครับ อืม ดีละ เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะตายวะ นาย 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 มันจะฟังกูด้วยไหมครับ นาย แม่งฆ่ากูคนแรกครับ นายไหน <laughs> นายเก้าไงไอ้สัตว์ นายเทนอ่ะ เออ มึงรู้จักป่ะ แมปเหี้ยอะไรกูไม่เคยเล่นเนี่ย มึงฆ่ากูเล่นนะ ถ้าผมตายคนแรกนะครับ ผมจะ หยุดคลิปแค่นี้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าผมชนะนะครับ ผมจะเล่นต่อไปนะครับ เออ ไม่ใครฆ่ากูปวดแช่งนะ แช่งแช่งแช่งให้มันนะครับ คุณเล่นคุณเล่นนะครับ อย่าแช่งนะ การแช่งนี้ไม่ดีนะนี่ การส่งการสอนนะครับ แช่งนี้ไม่ดีจริงๆนะ มันเป็นอะไรที่บาปนะฮะ นี่ ไอคนธรรมะธรรมโมนะ เว้ยเว้ย มาถึงกูก็ติด <laughs> มาถึงกูก็ติด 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 อะไรวะ อะไรวะ กูจะตายละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูจะตายละ แค่เราแบ่งกูดี ไอ้สัสเลือดเหลือครึ่งเดียว มึงจะมาทำไม ไอ้สัตว์ อ้อ กูกระโดดเป้งละเออ มึงจะมาทำไม มึงไม่สงสารกูเลยครับ ไม่เล่นแม่งเลย ไปดูมินิเกมอื่นนะครับ ไอ้สองตัวนะแม่งกวนตีนนะกูยังไม่เล่นสกายวอลละ มีฮังเกอร์เกมเล่นไหมครับใส่รหัสด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะโอเคครับใส่รหัสละ โอ้ แม่งว่าเสียงตด ตดนะครับตดแบบคอมโบนะ มีคนเล่นไหมครับ ไม่คิดว่าไม่มีครับ ไม่มีจริงๆนะครับ ห้องยังว่างนะ เล่นเล่นสกายวอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมจะหลับละแม่งดึกแล้ว พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะไป พรุ่งนี้ก็จะไปนะครับ ไปไหนนะครับ ไปไหน เออ ไปไหน ไปไหนก็เรื่องผมครับ ไปละ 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 สกายวอลไหนวะ สกายวอล สกายวอล นี่ไง ครับ ผมจะบอกทุกคนนะครับ แม่ง นิ่มๆ ทุกคน ทุกคน ทุกคนแม่งมีสองคน <laughs> กูบอกใครวะ ไม่บอกอะ เออ จุดจุดจุด แรมคุง เป็นเหี้ยอะไร ชื่อคุงคุงคุงเนี่ย เออ เป็นเหี้ยอะไร เออ คุงคุง เป็นคนญี่ปุ่นเลยครับ กูก็ชื่อคุงไม่ได้เลยครับ <laughs> นี่คืออะไรวะ นี่เกมสกายวอล สกายวอล สกายวอล สกาย เออ สกายวอล ถูกแล้ว เล่นดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่าคลิปนี้ผมจะตั้งว่า ทัวร์เซิร์ฟนะครับ ไม่ใช่กูเล่นสกายวอลแล้ว เออ กูไม่เล่นเลยสกายวอล กูเล่นแป๊บเดียวแม่งตายห่านะครับ jump down below ไอ เออ below อ่า below ใช่ไหมเออ below to play เป็นคนที่อ่านภาษาอังกฤษเก่งไง เออ เก่งจนโง่เออ สองคนละ โอ้โห ไอ้เหี้ยนั่นคงไม่มานะ ไอ้เหี้ยที่ฆ่าผมนะครับ ไอ้เหี้ยนี่เปล่า มันน่าจะใช่นะครับ ผมคิดไปเองนะครับ เมื่อกี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นแมงวันชนนะครับ ชน ชนตกเกาะตายประมาณนั้นนะครับ แต่ผมไปแช่งเขาเองนะ พูดว่า เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ฆ่า ที่จริงไม่ใช่นะครับ ผมสะดุด สะดุดยอดหญ้านะครับ แล้วปลิวตกเกาะเองนะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ ทั้งสองคนเล่นได้เลยครับ สองคนก็เล่นได้นะครับ ไม่บอกกูอ่ะ กูนึกว่าเล่นแปดคนนะ พึ่งนะ กูขอเวลาทำใจแป๊บ ขอเวลาแค่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเราเสียงเพราะไหมครับ เสียงควายออกลูกนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ บางคนคิดว่าไอ้เหี้ยนี่เสียงเยี่ยงควายออกลูกนะครับ ที่จริงไม่ใช่นะครับ มันเป็นเสียงที่ไพเราะสนอหูนะครับ ไปแล้ว กูก็จะไปบ้างนะครับ เอ๊ะชนะครับ อือดบูดบูดบิดบิดบิดตุ่มตึ๊ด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 ตุ่มเออ และตอนนี้นะพบกับดีเจเบนตะคุงนะแล้วก็ตอนนี้นะอยู่ที่สกายวอลเองนะตึกตระตึกตึกตระตึกตึกตระตึกตึกตระตระตระตึกตระตึกตึกและตอนนี้นะไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับเขาได้กระโดดลงไปแล้วนะไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ และตอนนี้นะเขาก็เออแบบแต่เขาก็เล่นนะครับผมก็เล่นกับเขาอีกแล้วนะครับก็เล่นทั้งหมดสองคนนั่นเองนะครับ สามคนนะครับบอสซักคุงนะครับ บอสซักครับครับอะไรวะ อ่านมันอ่านเฮียอะไรวะ ครับ บอสซ่าคุงประมาณว่าคุงนะแต่มันเขียนผิดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้กับมันนะครับ ครับผมเล่นอีกรอบแบบผมไปนอนละ ไม่ไหวละ อัดดึกนี่มันช่างดีจริงๆนะครับการพูดการจานี่แม่งลื่นไถลนะครับหัวแตกปืดปาดปืดปาดเลยนะครับ ไม่ไม่รู้เป็นไรครับแค่เกมตอนเช้าแม่งง่วงง่วงนอนนะครับพูดไม่ออกนะครับ นี่คือประเด็นหลักนะครับ ที่ผมไม่ไม่ไม่แคสตอนเช้านะครับผมแคสตอนดึกแล้วไม่ ให้กูพูดให้จบได้ไหมครับกูยังไม่เล่นเที่ยเลยมึงหัวเราะไอ้กูพ่องดิ มึงรีบไปไหนมึงรีบไปไหนมึงแคสกูเมื่อกี้เลยครับอืมแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย อะไร เนี่ย แม่งชื่อนี่สิ้นคิดนะครับเป็นคนที่สิ้นคิดมากนะครับในการตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อนะครับแม่งเสียงแม่งไปละไงอะไร ไปมึงเรียกมาไหม มึงจะไฟกูเลยครับ เดี๋ยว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 อย่าให้กูรู้นะระเบิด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 อะไรครับระเบิดเถิดเทิงนะครับ ออกช่องห้านะครับหรือเปล่าไม่รู้นะครับออกช่องอะไรไม่รู้ผมไม่รู้แล้วตอนนี้ เรื่องหมดสี่คนนะครับผมเชื่อว่าถ้าผมตายก่อนนี่ ผมเดาถูกนะผมตายก่อนนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ บอกเลยวะ เออเมื่อกี้พูดยังไม่จบนะครับ คือผมจะอัดตอนกลางคืนนะฮะแล้วก็ไปอัพตอนเช้านะครับผมจะพยายามอัพคลิปทุกวันนะครับในช่วงปิดเทอมนะฮะเปิดเทอมปุ๊บกูไม่อัพนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ก็อัพบ้างนะครับแต่อัพไม่เยอะนะ ทำไมพี่ยังอัพคลิปช้าเลยนะครับคอมกูกากนะครับแล้วก็เน็ตกูก็กากนะครับนั่นคือประเด็นหลักนะครับที่ ทำไมอัพ คลิปช้านะครับแล้วก็ประเด็นหลักๆที่สุดก็คือขี้เกียจนะครับนั่นคือประเด็นหลักที่สุดนะครับ พวกกันนะแม่งฆ่ากูคนแรกนะ ไม่ครับ เธอชุดสีฟ้า ไม่หนีไอสัตว์ กูเอาของที่กูจะเอาเลยแหละ กูลงละกูลงถ้ำกูละ มุดหัวละ มาดูดิมาดูดิ นี่มาจริงครับ โอ้ยสัตว์บนหัวเขาเลย <laughs> สิบขายละซาร่า เหี้ยตายละ เออ ยังดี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  ยังมันดีที่มีรู <laughs> ชิบหายละกูออกไงวะ มันคงว่าคิดผมตายแล้วนะครับ จะยอดนะ เออแม่งตกลาวาตายเองนะ ควายชิบหาย ไอสัตว์ตกลาวาตายเอง แม่งควายครับ เอ้า เอ้ากูชนะ เอ้าไอ้ควาย นะครับนี่ครับคือทริคในการเล่นนะครับแม่งต้องออกไปไหนนะครับขังตัวเองอยู่ในบ้านนะครับเอาน้ำหนึ่งอันหรือว่าบล็อกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ขังตัวเองอยู่ในบ้านมันเข้ามาก็ตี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 นะครับ ไอ้คนชื่อสิ้นคิดนะครับมึงลงไปมึงลงไป อะไรมึง ไป เออกูเล่นอย่างแล้วมึงต้องมึงต้องกลัวหรอกกูไม่เล่น แปดคนนะครับ แบบนี้เนี่ยเป็นแมปที่เออ คิดดูดีๆแม่ง คิดดูดีแบบนี้มันก็ ฆ่าง่ายนะครับผมผมตายง่ายอีกแล้ว แบบผมสร้างบังเกอร์เลย บังเกอร์แบบเดิมนะครับ เราอยากให้ทุกคนเห็นชื่อนะครับ เห็นชื่อปุ๊บแม่งจะมาฆ่าผมนะครับ ทำไมกูบอกว่าอัดคลิปแม่งไรกูตายก่อนทุกทีครับ ช้าละช้าละ เป็นคนต้องไว เป็นคนต้องไวนะครับเป็นหมาต้องช้านะครับ ไม่ใช่นะครับผู้เล่นผู้เล่น คือเอาง่ายๆนะครับผมแอบ นะครับ ทำไงได้ให้อยู่นานที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้และกูกูลืมกูลืมมาไม้มา นั่นคือประเด็นหลักที่กูขึ้นไปไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ไม่ขึ้นนะครับ คนผู้ชมบอกว่าเป็นเป็นเหี้ย เต็มหรือเปล่าลืมกินยาเขย่าขวดมาหรือเปล่า เมื่อไหร่จะมาบุกผมครับ มีก๊อกสอง ยังไม่รู้ว่าผมตายครับ แต่กูจะขึ้นยังไงนั่นคือประเด็นหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชิปครับชิปมันจะได้ไม่เห็นชื่อนะครับนี่คือทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วนี้นะผมจะมาสอนนะครับ แล้ววันนี้นะผมก็จะมาสอนเป็นไกด์นะใน นะครับการออกล่าเหยื่อนะครับ อย่าอย่าอย่าวิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ให้ทำการย่องๆนะครับแล้วก็หลบไปหลุมนะครับ หลบไปหลุมเดิมของคุณนะครับ ชนะก็เรื่องของมึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณคราฟนะครับ ของ นะที่ขุดนะครับ อ่าแล้วก็ขุดถ่านมาจำนวนสองก้อนหรือว่าก้อนเดียวก็ได้นะครับตามตามความสามารถของมึงนะครับ สำหรับผมสองก้อนนะครับ เออ ตกไปไหนหมดวะ โหสร้างบ้านได้เลยเนี่ย เอาแหลก ไม่ออกไปไหนกูก็ไม่ออกไปไหนครับ ทำแล้วกูอยากดู แม่งสู้กันครับ นั่นกูจะร่วมด้วยครับ แข่งคนที่แม่งหาชิบหาย เฮ้ยธนูมาจากไหนวะไอ้เหี้ยมันคิดมันอะไรมันคิด เฮ้ยธนูมาจากไหนวะ ไอ้เหี้ยธนูมาจากไหนวะ กูรู้แล้วมาจากนั่นเอง เออไอ้สัตว์ เฮ้ยแม่งแม่งไม่ดักครับแม่งแม่งลูกธนูหมดครับ เดี๋ยวแม่งมาฆ่าผมครับโกรธแค้นแน่ ครับแล้วก็มาขุด diamond นะครับอย่าให้ตกนะครับ อ่ามันตกอีกแล้วนะฮะ diamond มันมีก้อนเดียววะ แล้วอีกก้อนอยู่ไหนอะ ชิบหายก้อนอยู่ไหนวะ ไง ขยายบังเกอร์ เออใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวกูใช้อันนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คลิกผิดนะเมื่อกี้ โหดาบ diamond ครับ แต่ละคนไม่ไปไหนครับนี่เห็นไหม diamond เนี่ยเออเห็นไหม สัตว์ไม่อยากโชว์ เห็นไหมเห็นไหม diamond เนี่ยโยนทิ้งแม่งเลย โหโหโห เออ เออมีคนตก งั้นเหลือแค่เราสองคนนะครับ เช้าวันเสาร์กับเราเองนะนั่นสกิททีวีครับ แล้วนี้ก็อยู่กับเช้าวันเสาร์กับเราเราสองอีกคนเองนะเออไม่ใช่ละนั่นรายการอืมพี่อะไรวะสกิททีวีชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> คุณ ก็พูดเป็นไงแหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสร้างบังเกอร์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  แจ๊ะเอ มีมีเลอมีเลอ ยักรักไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊ก ชนะแน่ครับชนะใสๆครับใสๆครับ เฮ้ ตึ๊ดตะตึ๊ดตะ ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุขลองคิดทบทวนเรื่องราวที่เราเคยผ่านเก็บวันเวลาเก็บความทรงจำเก็บเรื่องราวเรานั้นเอาไว้ในใจโตะโตะโตะไอสัตว์กูไม่เล่นละไปละหลับดีกว่าบาย ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะแล้วนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะฮะกับ อ่า Skywars นะฮะมินิเกมนั่นเองนะครับกับเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งนะครับก็ ผมก็งงนะฮะ อยู่ๆปุ๊บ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 มันก็มันอยู่ตรงนี้คนเดียวนะฮะ โอเคมาห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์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 แล้วนะโอเค จากผมไม่เคยเล่นเลยนะแบบนี้ โอเคโอเคโอเค อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เอ่อ ทำไมไม่มี skill ให้เลือกเมื่อก่อน โอเคแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคโอเคพอละ โอเคจริงๆก็ใช้ได้อยู่นะ หายไปไหนกันหมดนะ ปิ้วตุ้มเพื่อ มีใครอยู่ไหม ทำไมมีใครอยู่อะ เขาน่าจะลอยไป ที่อื่นกันหมดแล้วนะครับ จะอุ๊บ โอเคขอบคุณมาก จริงๆมันก็ใช้ได้อยู่นะ อะไรวะ ใส่ใส่กันไปแล้วใส่ไปแล้ว